จังหวัดปราจีนบุรีต่อยอดต้นทานตะวันอ่อนเป็นสลัดโรล ใช้เวลาว่างปลูกทานตะวันขายต้นอ่อนงอก สิบหก ถาด ลูกค้าสั่งจนยอดทะลุ แต่ก็ยังแบ่งอีกส่วนหนึ่งทำสลัดโรลทานตะวันอ่อนกับน้ำสลัดรสจัดจ้านถูกปากคนไทย สร้างรายได้เดือนหนึ่ง สองสามหมื่นบาท แม้จะด้วยวัยแค่ ยี่สิบเก้า ปี แต่คุณทัศนีหรือเรกระจายสีก็ยังแบ่งเวลาที่ต้องดูแลลูกชาย ฝาแฝดมาใช้พื้นที่ไม่กี่ตารางเมตรหน้าบ้านเลขที่ เก้าสิบสอง ซอย แปด บ้านสละมะเขือ ตำบลโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ปลูกทานตะวันเพื่อขายต้นอ่อน สิบหก ถาดแบบอิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นรายได้เสริม โดยที่คุณทัศนีบอกว่าแรกๆก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ต้องลองผิดลองถูกจนเข้าใจและวิธีการตั้งแต่การเพาะการดูแลที่ต้องให้น้ำวันละสองครั้ง เมื่อได้เวลาประมาณเจ็ดวันหรือหนึ่งสัปดาห์ ก็จะได้ขนาดที่ต้องการ ก็จะตัดด้วยการใช้มีดโกนตัดเหลือโคนไว้ราวหนึ่งนิ้ว ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆทำเพื่อไม่ให้ทานตะวันงอกช้ำ เพราะมิฉะนั้นจะเก็บไว้ได้ไม่นาน หลังจากนั้นให้นำทานตะวันงอกไปทำความสะอาดสองรอบก่อนนำมาตัดแต่งที่ไม่ต้องการ แล้วจึงนำมาบรรจุถุงแล้วซีลปากถุงส่งขาย จนปัจจุบันนี้สามารถเพิ่มจำนวนถาดเพาะปลูกหลังทดลองส่งขายในแถบบ้าน ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดี ทำให้ทุกวันนี้มีรายได้จากการขายทานตะวันอ่อนราว สองหมื่น บาทต่อเดือน แต่ด้วยความที่เป็นคนชอบคิดทำก็เลยทดลองทำสลัดโรลทานตะวันอ่อน เพราะเห็นว่าทานตะวันอ่อนที่เพิ่งงอกนั้นสามารถทานดิบๆได้ และยังมีรสชาติหวานกรอบอร่อยกว่าผักกาดหลายเท่า ที่สำคัญยังไม่เคยมีใครคิดว่าน่าจะไปได้ จึงทดลองทำสลัดโรลปูอัดทานตะวันอ่อน กับน้ำจิ้มที่คิดเองทำเองลองขายดูแรกๆคนทานก็สงสัยว่าทานตะวันอ่อนทานดิบได้หรือ ก็ต้องอธิบายกันว่าถั่วงอกทานดิบได้ ทานตะวันงอกก็ต้องทานดิบได้เช่นเดียวกัน พร้อมกับให้ลองรับประทานดู ปรากฏว่าคนที่ทานแล้วติดอกติดใจกลายมาเป็นลูกค้าประจำสั่งทีละ สองถึงสาม ชุด ชุดละ สี่สิบ บาท แถมยังมีการบอกต่อเหมือนช่วยประชาสัมพันธ์ให้เสร็จเรียบร้อยอีกด้วย ส่วนราคาต้นอ่อนของทานตะวันอ่อนนั้น คุณทัศนีบอกว่าถุงละสองขีดขายราคา ยี่สิบห้า บาท แต่ถ้าซื้อไปขายต่อก็จะมีราคาพิเศษให้ ในสภาวะของราคาหมูแพง จะลองหันมาทานผักสดๆ กรอบๆ อย่างทานตะวันอ่อน ก็สามารถติดต่อได้กับคุณทัศนีหรือคุณเรกระจายสี ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก หก หนึ่ง ห้า สี่ เก้า
อันนี้กี่วันแล้วเนี่ย
เจ็ดวันค่ะ ต้องใช้มีดโกนตัด
วันละกี่ตังค์
อ่า
แต่ละรอบเนี่ย ได้ประมาณเท่าไหร่
อาทิตย์หนึ่ง ก็ อยู่ประมาณกำไรก็ประมาณเจ็ดร้อย
อืม
ถ้าทุกวันนี่หนูว่ารายได้ โอเค
อืม
ปกตินี่ ถุงมันเป็นร่องแต่ว่าเวลาเราเอาอย่างเงี้ย
อืมมันก็หนี
ใช่ค่ะมันจะหนีเราโอเคสวยแล้วค่ะ
อืม
เอาออกจากตะมันก็ยากค่ะอืม
อืม
ก็จะประมาณนี้อันนี้สวย
อืม
หนูปรุงเองแต่อาจจะยังไม่เผ็ดเท่าไหร่ค่ะถ้าใครสนใจต้นอ่อนทานตะวันไปทานเองหรือรับไปขายนะคะหนูมีราคาส่งให้ถูกๆและถ้าอยากรับประทานสลัดโรลต้นอ่อนทานตะวันสามารถติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก หก หนึ่ง ห้า สี่ เก้า หรือ เฟซบุ๊ก
News ยี่สิบสี่
ทัศนีเล
ธนปกรณ์วิศวมิตรภาพข่าว
ติดต่อหนูเข้ามาได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นิราชทิพย์ศรี รายงาน